กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันแรงงานนะคะ วันนี้ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพฤหัสค่ะ เป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่าค่ะพี่ๆ เนื้อดำนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะ รุ่นเราสู้นะคะ หลวงปู่แหวนรายการที่สองจ้ะ ด้านหลังจะเป็นชฎานะคะ รายการที่สองหลวงปู่แหวนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่สามจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ ปิดตาพ่อทาค่ะ รายการที่สี่นะคะ พิมพ์สองหน้าค่ะพี่ขาต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าเป็นพระนางพญาค่ะ ต่อไปรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่หกจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดสมเด็จเกศชโยค่ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะ รายการที่เจ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปด หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้นนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ ปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูเก่านะคะ รายการที่เก้าจ้ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบพระพุทธชินราชจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นสมเด็จเก่านะคะ จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่ สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นรวยๆนะคะพี่ขาหลวงปู่หลิวจะรายการที่สิบห้านะคะ เต่าปู่หลิวจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ปีสองห้าสี่ห้าค่ะ ปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ขารายการที่สิบ สิบหกจ้ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นเสมาหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นเหรียญปราบฮ่อเสด็จพ่อรอห้านะคะ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ โทษที เป็นเหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าค่ะ รศหนึ่งสองเจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเศียรนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าจากรายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหลังเป็นช้างสามเศียรนะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นพระร่วงลางปืนจ้ะ พระร่วงลางปืนรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขาเนื้อชินสนิมแดงนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ พระร่วงลางปืนจ้ะ สองร้อยบาทค่ะพี่ๆขา หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ